สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีวันที่ 3 เนาะ ตุลา เดี๋ยววันนี้น้าจะไปกินข้าวที่ แถวที่อาหารจีนแหละ พ่อผัวเนี่ยชวนไปกินข้าวที่แถวทางบ้านเขาเนาะ เพราะความที่ไม่ได้เจอกัน สักพักใหญ่ๆแล้ว น่าจะเดือน 2 เดือนมั้ง ไม่ได้เจอ ก็เลยเขาบอกว่าชวนไปกินข้าว ก็วันนี้รถเยอะว่ะ Färgen är ju stark alltså på den här telefonen. แบบว่าสีมันแจ่มกว่าสีจริงอะ
สีแจ่มเลย
มาแล้ว
อาหาร
เรียกน้ำย่อยเนาะของน้าเป็น
Ska du äta så
ปอเปี๊ยะสด เอ้ย ปอเปี๊ยะสดว่ะ ปอเปี๊ยะทอด นั่นแหละ Tack så mycket.
Jag tror jag måste se vad jag äter.
Ja. Jag kan inte
Det brukar vara väldigt varmt.
ของลูกชายเป็น เกี๊ยวน้ำเนาะ
Special på första sidan. Nummer 84.
Ska jag prova?
Får smaka en gång.
För det har, nej men det,
มาแล้วของน้าเป็นเนื้อผัดกับ
Smaken
เต้าเจี้ยวสีดำมาจ้ะ เขาเรียกเต้าซี้ไหมล่ะ ถ้าที่เมืองไทยนะ นั่นแหละ กับพริกตุ้มเนาะ กับหอมใหญ่ เหลือแต่ของลูกชายที่ยังไม่มา ก็จะเป็น เนื้อเป็ดผัด
Kallar man Sverige inte lilla Amerika?
และช็อปที่อาหาร
Das kleine
ของหวานจ้ะ เป็นไอศกรีมกับกล้วยทอด
Man odlar får för att konsumera.
สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 7 นะ วันนี้วันอะไร วันที่ 7 ตุลาวันพฤหัส น้าไปทำงานคืนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกกะ เพื่อนเนี่ยนัดว่า ไม่เชิงว่าเธอว่าเพื่อนนัดหรอก เพื่อนถามว่าไปหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินกันไหม ซึ่งตัวน้าเองเนี่ยยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะไปกิน ที่ซุนบีไบซึ่งมันเขาเพิ่งเปิดร้านอาหารไทยชื่ออีสานไทยอะไรนี่แหละ เห็นในรูปเนี่ยเขามีก๋วยเตี๋ยวด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแค่ไหน เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไปแล้วเขาขายก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยว จะถ่ายมาให้ดูนะจ๊ะว่าน่ากินไหมก๋วยเตี๋ยวที่สวีเดนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบบว่า ลองขออะไรไม่ได้อะคือเขามีขายก็ถือว่าดีสักเท่าไหร่แล้ว ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่มียกเว้นที่ว่าเวลาเราจะไปเที่ยวงานไทยเนี่ยก็จะมี คนไปตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะในร้านอาหารอ่ะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีบ้างบางร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดซึ่งก็อร่อยนะแต่น้าไม่ค่อยสันทัดแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสักเท่าไหร่ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนู่นนี่นั่นนั่นแหละคือจะให้เหมือนเมืองไทยเลยเนี่ยคงไม่มี คือยังไม่เห็นไม่ใช่คงไม่มีคือยังไม่เห็นนะณทุกวันนี้น้าก็ไม่ได้ไปสรรหากินอะไรหลายที่ซึ่งน้าก็ตอบไม่ได้บางที่เขาอาจจะมีก็ได้ที่น้าไม่รู้ อ่ะยังไงเดี๋ยวไปทำงานกันจ้ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเจอกันเนาะ มากินอาหารไทยกันจ้ะอาหารอร่อยทุกอย่างเลย
Det var jättegott.
อร่อยมาก
Mm. Jättegott det var.
แต่อันเนี้ยขอ
Mm.
ไม่ใส่พริกให้แฟนหน่อยได้ไหม ไม่ต้องใส่พริกอะ
เอาเป็นเอา
เอาแบบสูตรแบบเนี้ยแต่ไม่เอาพริก หรือว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คือทำคั่วไว้ทีนึง
Nej, han klarar det. Han klarar sig.
เอาน้ำ จิ้มไก่
Ska jag börja nu?
พากันมากินข้าวกับครอบครัวที่ร้าน The Amazing Thai ที่ในเมืองแล้วจ้ะที่น้าสั่งไปนะเป็น
Mm.
กะเพราถาดกะเพราเนื้อแล้วก็มีไข่
Jättegott.
ดาวเนาะ
Vad är det där? En sån här med konstig kött?
แล้วก็แนวต้มแซ่บกระดูกหมู ต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ะ
ไปวันเกิดไอ้พิมพ์รู้จักไอ้บิกกี้ด้วยเหรอ
แล้วก็เป็น ปลาทอดกระเทียม
รู้จักดิรู้จักกันตั้งนานแล้ว
เหรอเพิ่ง
พริก
เห็น
รู้
ไทย
ด้วยเหรอ
เออ
เห็นใน story ของมันเหรอ
เห็นไอ้บิกกี้มันลงแบบคุ้นๆอย่างวะ